สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เหล่าสาวๆ คนสวยทุกคนของนุกนะคะ วันนี้เนี่ยตามชื่อคลิปเลยนะคะ นุกจะมาอัปเดตนะคะ ว่านุกเนี่ยไปฉีดฟิลเลอร์มานั่นเองนะ แต่ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างกลัวฟิลเลอร์มากๆนะคะ เพราะว่านุกเนี่ยได้ไปฉีดคางมาตามที่เคยเห็นไว้ในคลิปก่อนๆหน้านู้นที่มันจะค่อนข้างแหลม แล้วทีนี้เนี่ยประสบการณ์เอ่อที่ฉีดมาเนี่ยคือเวลาที่เราไปโดนมันเนี่ยมันจะบวมนะคะ นุกก็เลยไม่รู้ว่าเขาใช้เทคนิคไหนในการฉีดนะคะ หรือว่าฉีดตัวไหนนั่นเองนะ ซึ่งจะไม่ขอพูดถึงนะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอมันยุบสลายหายไปนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เราจะมาพูดกันถึงนะคะ ก็คือฟิลเลอร์หน้าผากแล้วก็ฟิลเลอร์ Dolly eye นั่นเองนะ ที่นุกไปทำมาวันนี้ รีบกลับมาอัดให้ดูแบบสดๆร้อนๆเลยแบบสวยมากจริงๆนะตอนนี้ โอเค นุกนะคะฉีดฟิลเลอร์หน้าผากแล้วก็ Dolly eye นะคะ กับหมอดาวนะคะ หรือว่าหมอที่ทำตาให้นุกนั่นเองนะ เราจะมาพูดถึงฟิลเลอร์หน้าผากกันก่อนเลย ฟิลเลอร์หน้าผากเนี่ยคือฟิลเลอร์ที่นุกอยากทำมากที่สุดตั้งแต่แรกเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคน spoil มาว่ามันเจ็บมากจริงๆนะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่เจ็บเลย <laughs> อย่าโกหกกัน อันนี้คือไม่เจ็บเลยนะ ขอมาพูดถึงนะคะฟิลเลอร์ของตัวที่ใช้หน้าผากกันก่อนนะคะ ที่หน้าผากเนี่ยนุกใช้ฟิลเลอร์ของ Perfecta นะคะ รุ่น Subskin นะ Perfecta Subskin เนี่ยเป็นฟิลเลอร์ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ Made in France นะคะ ออกแบบมาเพื่อใช้ในการฉีดหน้าผากโดยเฉพาะ เน้นย้ำอีกครั้งว่าฉีดหน้าผากโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้หลายๆคลินิกที่เห็นมาอาจจะใช้ฟิลเลอร์ตัวอื่น แต่ว่าที่หมอดาวนะคะ ใช้ตัวนี้ในการฉีดหน้าผากเท่านั้นนะ ข้อดีของฟิลเลอร์ตัวนี้นะคะก็คือ นิ่มค่ะ ไม่ไม่แข็งเป็นไตแล้วก็เรียบเสมอกันนะคะ ให้ดูหน้าผากนะ เพราะมันเรียบเสมอกัน นี่ค่ะเพิ่งฉีดมานะ แล้วก็ระยะเวลานะคะของฟิลเลอร์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ก็ถือว่านานพอสมควรนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาฉีดโดยผู้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็คือหมอดาวเนี่ยเป็นหมอที่จบทางด้านตามานะคะ แล้วคือเส้นประสาทที่หน้าผากเราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะ หลายๆคนที่เห็นข่าวเวลาที่ฉีดฟิลเลอร์แล้วมันไหลมัน มันตาบอดหรือว่ามันไปโดนเส้นประสาทอะไรเงี้ย เพราะว่า แพทย์ที่ฉีดนะคะ เป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญไม่พอนะ อันนี้ต้องเลือกดีๆเลยนะ ฝีมือหมอเนี่ยคือที่สุดแล้วนะ หมอเนี่ยตอนที่นุกฉีดนะคะ นุกดูกระจกอยู่ตลอดเวลาเลยว่าแบบฉีดยังไง แล้วก็ คือคุณหมอเนี่ยแทบไม่ปั้น ไม่ไม่ได้ปั้นแบบว่าฟิลเลอร์เลยนะคะ คือที่ฉีดคางมาเนี่ยยังมีแบบหมอบีบหมอจับหมอปั้นบ้าง อันนี้คือหมอฉีดให้พอดีกับ ตัวหน้าผากนะคะ ก็คือไม่ได้แบบแทบไม่ได้จับตัว กดหน้าผากอะไรเลยอย่างเงี้ยนะ นุกก็เลยรู้สึกว่าโหคุณหมอเก่งมากแล้วคือ ไม่เจ็บเลยนะคะ ตอนที่ฉีดคือแบบ แค่แบบบล็อกยาชาไปแล้วคือเสร็จเลยฉีดแบบชิลมากนุกฉีดทั้งหน้าผากนะคะ แล้วก็ทั้งขมับด้วยนะ เออเดี๋ยวจะมีคำถามว่าใครที่ควรฉีดหน้าผากนะคะ คนที่อยากฉีดหน้าผากก็คือคนที่อยากสวยครับ ไม่ใช่นะ คนที่ฉีดหน้าผากนะคะก็คือเขาจะมีคนที่มีปัญหาเอ่อไขมันนะคะ ยุบตัวหรือว่าพวกเนื้อเยื่อต่างๆ ที่ยุบตัวไปนะ อย่างนุกเนี่ย เป็นกรณีหน้าผากแบนนะคะ คือคิ้วเนี่ยมันจะโดดขึ้นมาจากหน้าผากนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันแบนมากๆนะ ซึ่งตอนนี้ก็เติมเต็มแล้ว มันก็เลยดูหน้าใสมากตอนนี้ใช่ไหมมันเล่นไฟหัวใสมาก แต่ว่ามันไม่ได้ดูปลาทองนะคะ คือมันกำลังสวยกำลังดีนะ แล้วก็เข้ากับหน้ามากๆ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่หมอใส่ใจมาก เพราะว่าหมอไม่อยากให้มันปูดหรือว่ามันแบบหัวโหนกเกินไปนะคะ มันจะดูไม่สวยงามนะอันนี้แล้วก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับพวกโหงวเฮ้งนะคะ ที่เอ่อใครที่แบบว่าหน้าผากแบนหรือว่าหน้าผากมันแคบอะไรเงี้ยแล้วอยากจะหัวโหนกหรือว่าอยากจะเสริมโหงวเฮ้งเพื่อความสบายใจอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ นุกต้องบอกก่อนว่าเรื่อง filler เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างละเอียดอ่อนนะต้องต้องเจอแพทย์ที่ถูกใจจริงๆ เจอหมอที่เชี่ยวชาญจริงๆนะแล้วนุกก็แบบเจอหมอดาวนี่นุก happy ที่สุดในชีวิตมากรู้สึกแบบ คือพอตอนฉีดเสร็จทุกคนมานั่งคุยกันแบบหน้าผากสวยจังเลยแบบมันดีมากจริงๆ คือทุกอย่างมัน smooth ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มันทำให้แบบเรารู้สึกว่าเรา happy มากเห็นไหม แค่ดูในกล้องยังสวยอะดูของจริงคือสวยมากจริงๆนะ โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะคะ ในการทำเนี่ยก็ลองติดต่อเราไปที่เพจหมอดาวได้เดี๋ยวนุกจะแปะให้นะ แล้วก็นุกจะเขียนบล็อกด้วยถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในการฉีดหน้าผากเนี่ยให้ไปอ่านในบล็อกเพิ่มเติมนะ โอเค แล้วเราพูดถึงเรื่องใต้ตากันต่อนะคะ สาวๆเกาหลีเนี่ย dolly eye เป็นสิ่งสำคัญมากๆ นุกอะอยากมีมาก แล้วคือนุกอะไม่มี dolly eye นะคะ เวลาที่แต่งหน้าเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่านุกอะไลฟ์อยู่ตลอดเวลานะ แล้วทีนี้ก็เลยปรึกษากับคุณหมอว่าเออหนูอยากมี dolly eye บ้าง <laughs> อะไรอย่างนี้นะ คุณหมอก็เลยจัดให้นะคะ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆกัน dolly eye นะ อ่ามาใกล้ๆกันแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยนุกมี dolly eye แล้วเพิ่งฉีดเสร็จมาเลยเห็นไหม จับไปนะคะก็มีคนถามว่าฉีดไปแล้วรู้สึกว่ามีอะไรไตๆอยู่ในตาไหมไม่มีนะคะ ไม่รู้สึกอะไรเลย เหมือนตาปกติธรรมดาทั่วๆไป เพิ่มเติมคือหน้าจะหวานขึ้นแล้วก็น่าจะเด็กขึ้นนะคะ พอที่มันรับกับหน้าผากปุ๊บเนี่ยหน้าก็ดูสวยเข้าไปเลย เห็นไหม ดูเป็นแบบผู้หญิงสวย หันข้างก็สวยหน้าผากก็สวยนะ เนื่องจากว่านุกอะค่ะไม่ได้ทำจมูกมานะคะ แล้วตรงข้างบนเนี่ยมันไม่มีสันจมูกเลยนะมันเตี้ยมาก ถ้าเกิดว่าเราฉีดหน้าผากให้มันโหนกมากๆเนี่ยมันจะไม่รับกับจมูกเรา มันก็จะดูตลกใช่ไหมหมอก็คำนึงถึงจุดนี้มากๆนะคะ ก็เลยได้มาเป็นหน้าผากที่รับกับจมูกนะคะ แบบนี้เลย แค่มองข้างๆก็ยังสวยอะ่ะ มันสวยทุกมุมมองไปเลยกลายเป็นแบบว่าคนบ้าตัวเองไปเลยอะแบบเห็นแล้วมันสวยมาก แล้วหน้ามันดูเอิบอิ่มมันดูเต็มมากนะคะ นุกประทับใจสุดๆนะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังรีวิวนี้ไปแล้วนะนุกก็จะแปะคลิปสั้นๆนะคะ ที่นุกได้ไปอยู่ที่คลินิกแล้วก็ทำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อาจจะเป็นแบบคลิปสั้นๆนิดนึงนะ มาให้ลองดูบรรยากาศกันค่ะยังไงเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลย ดูจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ย นุกก็เอาหัวเป็นประกันเลยว่ามันสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ควรมากถ้าเกิดว่าใครที่มีแผนอยากทำนะคะ ลองศึกษาหาข้อมูลกันดีๆดูก่อน นุกไม่ hard sell ว่าทุกคนควรจะไปทำ นุกแค่อยากมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าทำออกมาแล้วชีวิตมัน happy มันมีความสุขอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกดีนะคะ รู้สึกสวยขึ้น อยากให้ผู้หญิงสวยขึ้นเฉยๆ ก็เลยมาทำรีวิวนี้นะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าอยากทำหรือว่าสนใจนะคะ ก็ลองสอบถามได้ที่เพจได้เลยนะ นุกจะแปะเพจไว้ให้นะคะ Double Eyelid Club by ดอกเตอร์ดวงดาวนะคะ ที่เดียวกับที่นุกทำตาค่ะสำหรับเรื่องตานะคะ ก็สอบถามกันเข้าไปได้อีกเช่นกันนะคะ หมอเก่งแล้วก็หมอสวยค่ะ วันนี้นุกไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย